สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูโปรเจกต์ใหม่ของพวกเรา ซึ่งเราอ่ะได้รถคันนี้มาสักพักแล้ว เป็นเอ่อ Civic Coupe ด้านหลังผมละ
อ่า
ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนหน้าใหม่จากปี เก้าหก จริงๆตัวรถอ่ะเป็นปี เก้าหก นะเพื่อนๆ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นปี สองพัน ละ เครื่องก็คือเป็นเครื่อง ดี สิบหก วาย แล้วก็เกียร์ออโต้ โปรเจกต์คันนี้เราอยากจะทำให้มันเป็น daily ที่สามารถใช้งานได้จริงทุกๆวัน แล้วรถคันนี้เราซื้อมาในราคาแค่ สามร้อย เหรียญเท่านั้น อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่ารถ สามร้อย เหรียญในออสเตรเลียมีจริงหรอ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันครับ ว่า detail ข้างในอะไรยังไงเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน ครับตามมาเลย ก็ตอนแรกครับ จากตอนแรกคือเจมส์เจมส์ซื้อรถคันนี้มา จากเจ้าของตึกของคุณโน้ตซึ่งรถคันนี้ถูกจอดมาสี่ปีแล้ว โดยที่ไม่มีผู้ใช้ ก็เลยเขาก็เลยทำการขายให้กับพวกเรา สามร้อย เหรียญ ปัจจุบันก็คือวันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์คือเราจะทำสีชุดหน้าเนี่ยใหม่เป็นซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเฉดเดียวกับตัวรถ โดยทางที่การถามว่าเราเอาสีที่เป็นเฉดเดียวกับตัวรถมาได้ยังไง คือต้องบอกก่อนว่าที่ออสเตรเลียเนี่ย เวลาเราไปซื้อสีที่ร้าน ซึ่งร้านอ่ะคือร้าน Supercheap ร้าน Supercheap เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกันว่า Supercheap อะร้านหน้าตาเป็นยังไง
ได้ แล้วเราก็สามารถดูเบอร์สีจากตัวรถได้เลย
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งฝั่งขวาใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
นี่ครับลดราคาสามร้อยเหรียญแล้วแล้วเออคนคนทำโปรเจกต์นี้เขายังไม่มาครับ
ยังไม่รู้ไปไหนเขาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพอมาถึงก็บอกให้ผมมาผมก็มาเนี่ยมาก่อนเวลามาก่อนเพื่อนๆอีก
แล้ว
เนี่ยเบอร์สีเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะมี
เนี่ย
type ของ color สีอยู่เบอร์สีบอก ซึ่งเราสามารถไปที่ Supercheap ซึ่งเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์รถเนาะก็เลยบอกเบอร์สีเขาแล้วเขาจะผสมสีให้เราเป็นสีเฉดเดียวกับตัวรถ
อ๋อ
อืมมันก็เลยง่ายง่ายโดยที่เราบอกเขาเขาก็ผสมให้เราเสร็จเสร็จปุ๊บก็ใส่กระป๋องเราก็สามารถเอาสีอ่ะมามาใช้งานได้เลย
ผม อ๋อ อ๋อครับ
เฉดเดียวกับตัวรถอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็น spray hand อ่ะเหมือนกับว่าเป็นงานทำแบบบ้านๆก็ซึ่งเราก็อยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกกันอะไรเงี้ย
อ่านี่สงสัยจะมาแล้วครับสงสัยจะมาแล้ว
อ่ะ แล้วนัดผมมาแล้วเพิ่งมายังไงเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โทษทีมาช้า
คุณนศคุณนศอะไรนะ
รถยันหว่าง
อ๋อ นศจังหวะ ตอนนี้ไม่รู้ได้ได้ของมาไหมครับวันนี้
ได้มาได้มา
ไหนไหนพาไปชมหน่อยครับของ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาพ่น สีกันนะครับ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเทกระจาดมาเลยนะครับผม
เทกระจาดมาเลยฮะรถมันแรง
<laughs>
รถมันแรง
ก็ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ ขนอุปกรณ์ลงมาจากรถแล้ว แต่เรายังไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันใช้ยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องให้คุณนศช่วยอธิบายว่าแต่ละตัวมันใช้งานอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ผม
เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยถุงพลาสติกครับ
ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกครับ
ถุงพลาสติก ก็เราจะมาคุมตัวรถ เพื่อที่จะไม่ให้มัน
อ๋อ
overspray ไปโดนส่วนอื่นตอนที่เราพ่นสี
อ๋อซึ่งซึ่งมันก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่ใช่ใช่ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกนี้เราหา
ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้มีอะไรพิเศษแค่เป็นพลาสติกถุงพลาสติกธรรมดาแหละแต่ว่ามันค่อนข้างใหญ่
อ๋อ โอเค อืม
ครับ
โอเค
อืมก็สามารถคุมรถได้ทั้งคันอันนี้
งั้น อืม
ก็เหมือนเราอยากจะพ่นส่วนไหนเราก็ตัดส่วนนั้นออก
โอเค
ตัวพลาสติกก็ยังคุมรถอยู่ทั้งคันครับ
อ๋อเข้าใจได้อันนี้คือง่ายๆง่ายๆคือบ้านๆโอเคงั้นชิ้นต่อไปกระดาษกระดาษทรายสำคัญมากแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยอันนี้ ใช่ มาก เบอร์ไหน
ใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเคยเคยก่อนหน้านี้เคยไปทำรถจากคุณนศก็คือเหมือนกับว่าทำล้อ
ครับ ทำล้อ
ทำล้อซึ่งผมก็ได้เรียนรู้มานิดนึงแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัว body รถเนี่ย กับตัวทำล้อเนี่ยมันมันใช้เบอร์เดียวกันหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้คุณนศอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ ได้ครับ
ว่ายังไง
ก็อยู่ที่ตัวงานอันนี้คือแก้มข้างที่เราได้คันนี้มาเห็นไหมแลกเกอร์
อืม
มันค่อนข้างแบบว่า ไม่ดีแล้วมันคือหลุดออกมาหมดแล้ว
โอเค
เราก็ต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ที่หยาบๆพอสมควร เพื่อที่จะเอาให้พื้นผิวมันเรียบ
อ๋อ อืมอืม
แต่ถ้ากระดาษทรายแบบเบอร์สูงๆหน่อยที่มันค่อนข้างละเอียดก็คือ คือพื้นผิวมาดีแล้วเราแค่
อืม
เหมือนขัดตัวแลกเกอร์
อืมออก
ออกเพื่อให้มันเกาะกับสีใหม่ที่เราพ่นไป
ไอ้ที่มันเกาะเนี่ยก็คือให้สีอ่ะมันเกาะ
ใช่
สีมันเกาะไอ้ที่ไอ้ที่คำว่าให้มันเกาะคือสีมันเกาะกับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตัวพื้นผิวของ ของสีเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่เรียบอ่ะ มันจะไม่มันไม่เรียบใช่ไหมตามความเข้าใจของผมคือถ้ามันไม่เรียบอ่ะหรือมีฝุ่นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยสีมันจะไม่เกาะใช่ไหม
ไม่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 คือสีก็เกาะแต่ อ่าเราต้องเหมือนขูดแลกเกอร์ ออกให้หมดก่อน
อ๋อ
แล้วสีใหม่ถึงจะเกาะแต่ถ้าเราเตรียมพื้นผิวไม่เรียบหรือไม่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ
พอหลังจากเราพ่นไปแล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมา
เหมือนพองอะเหรอ
พองขึ้นมาอะไรอย่างนี้
อ๋อ โอเค เข้าใจได้
อืม
ก็เพราะถ้ามันพองก็ต้องแก้ใหม่
ก็ต้องแก้ใหม่
ทั้งชิ้น
ทั้งชิ้นทั้งชิ้น
ใช่ซึ่งมันก็ต้องใช้ความละเอียดอยู่เหมือนกันเนาะ
ต้องใช้ความละเอียดต้องใช้ความละเอียดอยู่เหมือนกัน
อืมโอเคแล้วนี้มีกระดาษทรายเบอร์อะไรบ้างครับเนี่ย
ต้องใช้ความละเอียดอยู่เหมือนกัน ก็อันนี้ผมซื้อมาเผื่อๆไว้ อันนี้คือ
โอเค
สามร้อยหกสิบ
โอเค
สามร้อยหกสิบ คือในส่วนที่แลกเกอร์มันไม่ดี ก็คือ
อ๋อไม่ไม่ใช่ใช้ทั้งหมดใช่ไหม
ไม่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 ทั้งหมด
อ๋อ
ส่วนอันนี้ผมก็ซื้อมาเผื่อๆไว้ในส่วนที่แบบว่าอีกข้างหนึ่งมันก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนแค่ขูดเอาตัวแลกเกอร์
อ๋อ
ให้มันลอกเพื่อที่จะให้สีเกาะแค่นั้นครับ
แล้วมีแบบน้ำแบบเปียกอะไรหรือเปล่า
อืมก็มีครับมี
อ๋อแล้วที่เราใช้ในวันนี้คือ
มี อ่ากระดาษทรายผมคิดว่าน่าจะใช้แบบเปียกวันนี้
กระดาษทรายเป็น อ๋อแบบเปียก
แบบเปียกอันนี้เป็นกระดาษทรายแบบเปียกอยู่ละ
อ๋อก็เดี๋ยวไปดูวิธีใช้ตอนตอนตอนที่เราจะลงมือทำจริงๆว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็
ใช่ ก็ในส่วนต่อไป ก็เทปนี่ก็คงเข้าใจกันอยู่นะครับเอามาติด
อืม เอามาติด
นี่พลาสติกนี่พลาสติก
นี่พลาสติกให้มันติดกัน
ใช่แล้วก็คัตเตอร์ที่สำคัญมาก
ไว้ตัดตัวพลาสติกกับตัว
ไว้ตัด ใช่ ใช่
ก่อนเทป
แล้วก็ตัวถัดไป
อืม
P P Primer Filler
primer primer
ไว้ทำอะไรครับ
รองพื้น
อ๋อรองพื้น
รองพื้นใช่อันนี้ก็คือมันมันเหมือนกันนี่แหละแต่ว่า แค่จะแบบคนละรุ่นกันอะไรประมาณนั้น
แล้วความแตกต่างมีไหม
เหมือนกันเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ต่างเลย
เหมือนกันเลยไม่ไม่ไม่ต่างไม่ต่างอืม
อ๋อ โอเคก็ของเหลือใช้จากครั้งก่อนๆโอเค
ไม่ต่าง ครั้งก่อนๆก็มันจะมีแตกต่างกันนิดนึงแต่แค่เหมือนเป็น option เสริม อันนี้ก็อาจจะใช้ได้กับเหล็กใช้ได้กับไฟเบอร์
อืม อืม
บางอันก็จะ แห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น option แตกต่างกันนิดเดียว
อ๋อ ก็แล้วแต่เราเลือก
ใช่แล้วแต่เราเลือก
ก็สามารถเลือกได้แต่
ใช่
รายละเอียด detail ก็ มันน่ามันมีอยู่ตามกระป๋องอยู่แล้วว่าเราจะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีตามกระป๋องอยู่แล้วใช่แต่นี่คือเป็นของเก่าไง
เออ
ก็เลยเอาเอาเอามาใช้เผื่ออันใหม่ที่เราซื้อมาไม่พอ
อ๋อ แล้วก็ข้อสำคัญมาถึงตัวสำคัญก็คือ สีครับสี
สี
สีอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นอ่ะคือก่อนก่อนที่เราจะไปซื้อสีเนี่ยเราต้องดูสีอ่ะจากข้างรถที่ผม insert ไปเมื่อสักครู่นะ
อืม
คือ มันจะมีเลขบอกซึ่งเราเอาตัวเลขตัวเนี้ยไปที่ซูเปอร์ชีพ
ร้านขาย
ร้านขาย
สี
ร้านขายสีแล้วพนักงานก็จะผสมสีให้เราแล้วก็อัดลงกระป๋องสเปรย์อย่างนี้
ครับ
ซึ่งสะดวกมากซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่เนี่ยคือสะดวกมาก คุณก็สามารถไปบอก
ใช่
ว่าคุณจะเอาสีเฉดนี้ปุ๊บคุณก็ได้กระป๋องแบบนี้มา
อืม
แล้วก็ไปจ่าย ราคาน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบ
สามสิบสามสิบสี่สิบประมาณ
สี่สิบสี่สิบหก
สี่สิบสิบสี่สิบเหรียญ
สี่สิบ
สี่สิบหกต่อ
สี่สิบเหรียญก็ตกประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาท
ใช่ประมาณแปดร้อย
ใช่แปดร้อยบาท ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้
สองกระป๋อง
สองกระป๋อง นี่ครับ
กระป๋อง
ก็เผื่อไว้ก่อนดีกว่าขาด
อืม
ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนลงมือทำเดี๋ยวคงได้เห็นว่าสีอะมันใกล้เคียงกันขนาดไหนมันอาจจะเหมือน
ครับ
มันอาจจะไม่เหมือน
ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเพราะว่าด้วยสีขาวด้วย
ใช่ เออ
ด้วยความเป็นสีขาวด้วย
ใช่
ครับ
โอเค แล้วตัวต่อไปคือ
ตัวต่อไปสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเลยก็เป็นแลกเกอร์
อันนี้ไว้ทำอะไรครับ เพื่อ
สีเคลือบ
อ๋อ เคลือบให้เงาหรือเปล่าครับ
ให้เงาใช่ครับ
อ๋อ โอเค
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ไปดูกันว่า เนี่ยขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวลองติดตามชมกัน
นี่ก็เป็นการ ลงขัดกระดาษทรายก่อนครับ พื้นผิวก็ จะประมาณนี้ แล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่าขนาดไหนถึงจะใช้ได้
ก็ต้องใช้มือลูดเอา ก็
จนกว่ามันจะเรียบทั้งหมด
ใช่จนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันเรียบ แล้วก็ให้มันไม่มีรอยแบบว่า อย่างเงี้ยเหมือนมันจะจะลอกที่หลังหลังจากเราพ่นอะไรเงี้ย ต้องให้มันเรียบเท่ากันหมดเลย
อ๋อ
ถึงจะพร้อมพ่น
อ่าอ่าโอเคครับ
ใช่แต่ด้วยวันนี้เครื่องมือเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> กระดาษทรายเราหยาบไม่พอ
พวก พวกเราก็ไม่เคยพร้อมอยู่แล้ว แต่เราก็
ได้
มาอย่างนี้ตลอดอะ
มาอย่างนี้ตลอดแต่ก็
เออ
แต่ก็จบทุกครั้ง
เออ ก็จบได้ทุกทีอะ
แต่เช้า
เออ <laughs> วันนี้ไม่วันนี้ไม่วันนี้ไม่เช้าใช่ไหม
โอ้นี่ตีแล้ว
อีหนึ่งเอง
ตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าเนี่ย
เออ พวกเราภาระหน้าที่การงานเยอะไง
เยอะ
รถก็อยากทำงาน
รถก็อยากทำ
งานก็ต้องทำ
งานก็ต้องทำเนี่ยก็มี
เมียก็มี เออ
ชีวิต มีครบทุกอย่าง
เออ มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ ลงกระดาษทรายเสร็จเรียบร้อยครับ พื้นผิวก็ เป็นประมาณนี้ครับ สีก็จะ ดูแห้งๆด้านๆนี้เราออก
พี่โน้ตตรงนี้เหมือนมันไม่ค่อยเรียบเลย
ตั้งไฟนิดนึง
หัวเนี้ย
โอเคได้เดี๋ยวพี่มา
ผมทำก็ได้นะเอา
อันนี้พี่ต่องเขาเช็คคุณภาพแบบคุณภาพ
ผมก็มั่วๆไปเนี่ย ถามพี่นศ แต่มันต้องเรียบพี่นศบอกมันต้องเรียบ มันไม่ค่อยเรียบ
เออแต่ตรงเมื่อกี้เรียบแต่ตรงหัวนี่ยังนิดนึง ตรงนี้นะครับที่ เหมือนยังไม่ค่อยเรียบ
ข้างในช่างช่างมัน
นี่เหมือนจะมี รอยบุบนิดนึงครับ
ถ้าสีมันเข้าไปก่อน มันก็จะเหมือนมันอัดกันเป็นชั้นๆอยู่ข้างในไม่เป็นไร
อ๋อ นี่ก็ นี่ดีขึ้นละ ดีขึ้นกว่าตะกี้เยอะเลย
เนี่ยมันเหมือนเป็นรอยบุบเว้ย ลองจับดูเลยเป็นรอยบุบลึกก่อนหน้านี้
นี่เป็นรอยเหมือน รอยสีโป๊นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนัดลองจับนี้ดิ เหมือนรอยรอยโดนกดมาตรงเนี้ย
เออใช่เนี่ยเห็นไหมตรงนี้
ใช่ไหม เออ
ก็อย่างว่าอย่างอย่างที่บอกครับเราซื้อ spare part มือสอง
มือสอง
เราก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมา
ใช่
ถ้าอย่างมือหนึ่งก็จะไม่มีรอยพวกนี้อันนี้ก็เหมือนเขาเคยทำสีมาแล้วแหละครั้งหนึ่ง
อืม
ทำมาไม่ดีแล้วก็ลอกด้วย แต่เราก็ไม่ได้เป็น professional ขนาดนั้นเราก็ เดี๋ยวเรามาดู ว่าจะไปเป็นยังไงกันต่อครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมผิวแล้ว ก็พร้อมที่จะพ่น กันแล้วนะฮะ
อ่า
ก็อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนที่ทำสีกันเองอยู่ที่บ้าน แล้วกลัวว่าพอพ่นเสร็จแล้วก็จะมีเม็ดฝุ่นมีละอองสีอะไรติด กับพื้นผิวงานที่เราพ่น ก็ ควรจะเหมือนเทน้ำราดไว้ที่พื้น
แค่แค่เทน้ำราดไว้ที่พื้นอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่เทเทน้ำราดไว้ที่พื้นในส่วนที่เราจะพ่นเพราะว่าน้ำมันจะช่วยดึงละอองสีหรือละอองฝุ่นที่เราพ่นไปอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อก็เป็น
ลงไปที่พื้น
ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ที่เล็กๆน้อยๆครับผม
โอเค
ครับ ไป
มางั้นเราเริ่มพ่นพื้นผิว พ่นสีรองพื้นกันเลย
ใช่พ่นรองพื้นกันเลยครับ เราก็เทไป ให้มันเปียก ครับ และก็ อันนี้อะไรเอ่ย พริเมอร์ ก่อนพ่นก็ควรจะเขย่าให้สีมัน เข้ากัน
เขย่าใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ
ประมาณนั้นแต่อันนี้เราก็เขย่ามาแล้วสักพักหนึ่งนะ อันนี้ก็เปิดเปิดหัวมันก่อน
จริงๆเรา ฮีทกันเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ไหม จริงๆแล้ว
อืม จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่ว่า
นี่คือ
เพื่อความเร็ว
เพื่อความเร็ว
ให้มันแห้งเร็ว
ให้มันแห้งเร็วขึ้นกว่าเดิม
ครับ ใช่
โดยปกติทั่วไปเขาก็จะปล่อยให้แห้งเองใช่ไหมครับ
ให้แห้งเองโดยตามธรรมชาติก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
อ๋อก็อันนี้ก็
ครับ
เป็นเกร็ดความรู้อีกเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ
ช่วยทุ่นแรงได้
ช่วยทุ่นแรงนิดนึงอ่า
ช่วยทุ่นแรงนิดนึง
อ่า
โอเคครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการทำสีแก้มสองข้างของรถเอ่อ Honda Civic Coupe ปี เก้าหก แต่ว่าเราได้แปลงหน้าเป็น สองพัน เป็นไงครับ พอใจไหมครับ
กับสีเนาะ
ใช่
ผมค่อนข้างพอใจมากเลยนะ กับการใช้ spray can ในการพ่น
อืม ครับ
ผมให้ความพอใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
เพราะว่าค่อนข้างมีแบบว่าที่ติดค่อนข้างน้อย
ครับ
แต่ว่าในส่วนของ spray can กับการพ่นในห้องพ่นจริงๆ มันก็มีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร
อืม
อืม
เข้าใจครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็น หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวพวกเราจะนำไปปรับปรุงและพัฒนา แต่ในสไตล์ของพวกเรานะครับ ก็ถ้าใครชอบหรืออะไรฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
Stars, I'm a fool for your love.